พี่น้องสวัสดีเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิพาพี่น้องทุกคน ไปเที่ยวน้ำตกกันเนาะไปเบิง ไปเบิงความงามของน้ำตกไปเลยเนาะ งามอลังการเลยพี่น้องเอ้ยไปเบิงนำกันเด้อเบิงแล้วก็อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ข่อยแหน่เด้อตามประสาข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งกำลังใจ เพื่อสิได้สร้างคลิปดีๆต่อไปเนาะพี่น้องเอาไปส้มเลย มาเที่ยวน้ำตกเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ ไป ไปเบิ่งน้ำตกเนาะ ส่วนพี่น้อง เขาเดินขึ้นมาได้พักหนึ่งแล้วเด้นี่ นี่ โอ้ย เศร้าแงบๆเลยว่าคอย เดี๋ยวไปดูน้ำตกกัน เป็นคนอยู่ในป่า บันไดเด้อนี่ มายางออกกำลังกายพี่น้อง เพื่อจะได้ เพื่อจะได้ลดลงจากกิโลสองกิโล นี่ ทางขึ้น สวยดีนะ โอ้ ถ้าเหนื่อยโอ้อยู่ทางนี้ก็สวยนี่
เออได้สมทางนู้นไม่งามดีนะ
นั่นไงผัวนี่นะ โอ้
เออนั่นแหละยายสมน้ำตกแล้วน่าน่าน้ำตกของจริงน่ะ
เออเออ เออ เออ
น่า
พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่ง น้ำตกสวยขนาดเลย
เนี่ยน้ำตกเนี่ยของจริง
โอ้
เนี่ยสวยที่สุดอ่ะเออ 对呀，哦，那不用小孩子脚啊，我们来那里的
เออ โอ้โห
嗯，นี่แหละ
สวย อันนี้ก็ นี่ก็ อืม โอ้โห
到到到到那边，我们就在这里是电灯下去一点点可以了，但是那个路要滑滑的，小心哦。但
สวย 水都喷上来这边。
那很漂亮，那น้ำตก
对啊。
嗯 งามบ่พี่น้องอ่ะ
ตรงนั้นลงมาอยู่ข้างล่างนู่น ข้างในมัน漂亮瀑布，很快啊，呃，一点点而已。
很漂亮。
แต่มันไม่เห็นน่ะ มันถ่ายไม่ได้ เป็นบ่พี่น้อง น้ำตกสวย หมาพันธุ์ไหนเนี่ย อืม อุ้ย ปาด เออ ขึ้นมาถ่ายรูปกัน น้ำตกสวยแห่งเมืองไต้หวันเนี่ยผู้บ่าวมาเที่ยวน้ำกันเด้อเนี่ยเนี่ย เนี่ยน้องๆน้องๆเอออู้ยงาม
หาน้ำตก
สุดยอดอลังการงานสร้างป่าสิโท โอ้โห เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมคน คนก็เยอะ ขึ้นไปดู ขึ้นไปดู ค่อยถ่ายวิดีโอ
ได้อากาศสดชื่น
โอ้ย น้ำตกกระจายใส่หน้าเราเด้อพี่น้องสวยงามเนี่ย เป็นไงเย็นไหม
เย็นเย็นมา
เย็นเย็น
อากาศ น้ำตก
เห็นไหมพี่น้องน้ำตกคุณน่ะคุณน่ะน้ำตกน่ะ น้ำตกสาดลงมาน่ะเห็นไหมน่ะ สวย เพื่อนเพื่อนมาด้วยกัน สวยงามหลาย ข้างล่างก็มีคนอีก เออ สวยเนาะ พี่น้อง งาม งามคัก เออ สวย จบซ้ำนี่เนาะ เป็นจังไดพี่น้องเบิ่งแล้ว เป็นแต่ไปบ่ถ้าผู้ใดว่างก็มาเที่ยวเด้อเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ตามประสาข่อยเนี่ยเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า หวัดดีจ้า